สำหรับใครสนใจเติมเกม FC Mobile ราคาถูกปลอดภัย 100%เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม 24 ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลย จัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Chatbaนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยใครที่เข้ามาใหม่ยินดีต้อนรับนะครับฝากกด subscribe หน่อยนะครับมาครับมาอีกครั้งสำหรับส่งท้าย 96-97 นะครับวันนี้มา 2 ID นะแต่ ID แรกเนี่ยจะแลกได้ครั้งเดียวนะเพราะว่าไม่มีงบแล้วแต่ ID ที่ 2 ก็คือ ID หลักเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ID หลักจะคุ้มค่าหรือไม่เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยคลิปเมื่อวานนะโอ้ไม่คุ้มเลยนะครับเอามาลุ้นใจลุ้นวันนี้แล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับมาครับ นะอันนี้ก็ครั้งเดียวขอสัก2แสงแล้วกันไปครับลุ้นเลย ขอแจมแจมฮีโร่มาก็ได้เป็นอย่างน้อยโคเลอร์มากองหลังอะไรอย่างเงี้ย ยิ้มไว้ก่อนยิ้มไว้ก่อนกดเลยฮะแสงที่2มาปั๊บจังหวะนี้ TY เบลเยียมครับ เฮ้ย เฮ้ย ใช่หรือเปล่าใช่จริงหรือเปล่า96ครับคิวินเดอร์บอยครับราคาก็โอเคอยู่นะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดู ID หลักครับมาครับ ID สุดท้าย ID หลักด้วย บอกเลยว่าก่อนหน้านี้ได้เควินเดอร์บอยไปก็คุ้มอยู่นะไม่แย่ไม่แน่มาครับ ID หลัก2ครั้งเลยนะมาครับ2แสงก่อนเริ่มประเดิม ขอแจมๆหน่อยนะแบบเควินเดอร์บอยอะไรเงี้ย 100M 90M นะขายอย่างน้อยได้กำไรสัก20 ล้านอะไรอย่างเงี้ย ไปครับแสงที่2จัดมาจัดมาจัดมา ฮีโร่ จะได้ไม่ต้องลุ้นโปรตุเกส CF เถอะโอ้โห CM มาอย่างงี้ปวดหัวเลยไปย่า ทำไมแลกครั้งเดียวดูดีกว่าวะ เฮ้ย เอาไปว่ารอบนี้ขอแบบ ไม่กำหนดนะอยากกดก็กดนะครับก็ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยในวันนี้ โอ้โหบอกได้เลยว่า3 ID ที่แลกมาเจ็บเลยนะ ID เดียวที่แลกเมื่อกี้เนี่ยที่ได้คิมเบเดอร์บอยอันนั้นคุ้มสุดแล้ว มาครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน ถ้าได้นักเตะฮีโร่ก็คือจบมาครับเพราะนักเตะฮีโร่2ตัวนั้นคือคุ้มแน่นอนไปครับ จังหวะนี้ เยอรมัน CM ว่ะ ตัวอะไรวะอ๋อ อ๋อ มาอีกแล้วไอดีหลังได้อย่างบ่อยนะครับสวายสไตรเกอร์ โอ้โหบอกได้เลยว่าเจ็บสุดๆฮะรอบนี้บอกได้เลยว่าจะเหนื่อย โอเคครับก็ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าใครอยากให้กำลังใจหรือว่าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์เยอะๆนะครับแล้วก็ใครที่ได้แบบ หลัก 100M ขึ้นเนี่ยคอมเมนต์หน่อยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบาย